สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับนีน่าอีกแล้วนะคะ วันนี้นีน่านะคะก็มาเรียนว่ายน้ำนะคะที่สนามศรีณรงค์อีกแล้วนะคะทุกคนนี่นีน่าก็มากับพี่เนยอีกแล้วนะคะ นี่อันนี้นีน่าก็มารอครูนะคะครูมาแล้วค่ะนี่ค่ะนีน่านะคะก็มา รอครูนะคะ พี่เนยก็แบบไปนั่งรออ่ะอันนี้เนี่ยก็มาวอร์มร่างกายกับครูก่อนนะคะ นี่ ก็คือแบบง่ายๆสบายๆชิลๆเวอร์อันนี้ครูก็จะแบบให้แบบลองเตะขาดูนะคะ แบบ50รอบ บ้า แก50รอบ อันนี้พี่เนยก็แบบถ่ายตัวเองนะคะถ่ายไปจะไปนั่งรอนีน่าอยู่นะคะอ่ะอันนี้นะคะนีน่านะคะกำลังดำน้ำเป่าลมอยู่นะคะครูก็ให้ทำ50รอบนะคะครูก็ให้ทำ ครูก็บอกว่านะคะ ให้ลงไปในน้ำนะคะ แล้วก็ไปกั้นหายใจนะคะ ไม่ต้องเป่าลมน้ำนะคะ แล้วก็แบบให้กอดขาไว้เฉยๆแล้วก็แบบทำท่าปลาดาวแค่นั้นแหละทุกคนมาครูก็เขาก็ให้แบบ เตะขาไปนะคะ นี่อันนี้นะก็ทำไปนะคะ นี่ครูก็ให้แบบทำไปถึงตรง โฟมสีขาวนะคะ นี่น่าก็ทำได้แล้วทุกคน นี่ค่ะนีน่าก็ปั่นไป นี่ค่ะ อันนี้ครูก็บอกมาบรีฟอยู่นะคะว่าแบบ เตะให้เท่ากันอะไรอย่างนี้อะไรเอ่ยใดเอ่ยนี่ค่ะ อันนี้ก็แบบมาทำอีกรอบนะคะ นี่ครูจะทำประมาณ5รอบค่ะ นี่เนี่ยก็มาทำอีกแล้วนะคะ นี่ทำไป อันนี้ครูก็จะแบบให้แบบตีขากลับไปที่เดิมนะคะ นี่ครูก็ให้เริ่มทำแล้วนะคะนี่น่านะคะ
นี่ค่ะครูก็ให้ไปกลับ
ประมาณ5รอบเลยนะคะ นี่ครูก็แบบคอยสอนข้างๆค่ะ อันนี้ต่อไปนะคะครูเขาก็จะให้แบบลองแบบเป่าน้ำอีกรอบแบบไม่เป่าน้ำนะคะ แต่ครูให้แบบทำท่าปลาดาวแบบให้ลงไปแล้วก็แบบ กอดเข่าแล้วก็ทำท่าปลาดาวแค่นั้นแหละทุกคนอันนี้นี่น่านะคะก็เรียนเสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่อันนี้นะคะนีน่าก็เรียนเสร็จแล้วนะคะ พี่เนยก็แบบมาให้กำลังใจอยู่ข้างบนนะคะ ก็คือยังไม่มีคนมาเลยทุกคน แต่ตอนที่น้าเรียนเสร็จนะคะ คนก็เริ่มมาเยอะแล้ว นี่ค่ะพอเรียนเสร็จปุ๊บครูก็จะนัดนีน่ามาวันอังคารนะคะนี่พอเสร็จแล้วนีน่าก็แต่งตัวอาบน้ำเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ นี่เราก็มาออกไปไหนต่อคะก็กลับบ้านนะคะ ก็คือนีน่านะคะ ก็สนุกมากก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้เรียนกับครูครูนะคะ ก็ใจดีเวอร์ก็แบบโอเคเลยนะคะนีน่านะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปก่อน